สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับวันนี้ครับ Siam Channel จะมาแนะนำเหรียญที่มีราคาหลักหมื่นหลักแสนกันครับ ในส่วนของเหรียญแรกนะครับที่เราจะมาแนะนำนะครับคือเหรียญสิบสตางค์รูนะครับรูปแบบสยามรัฐนะครับถ้าเกิดว่าใครสังเกตดีๆนี่นะครับเหรียญสิบสตางค์นะครับสยามรัฐนั้นนะครับจะมีรอสอที่หายากอยู่อีกหนึ่งรอสอนะครับที่อยากจะบอกถึงเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านนะครับใครเจอพศนี้นะครับมีการประเมินสูงถึงหลักหมื่นนะครับ มาต่อที่เหรียญที่สองครับเหรียญนี้คือเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่นักสะสมตามหานะครับเป็นเหรียญห้าบาทครุฑด้านหลังนะครับหากใครไม่สังเกตเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าครุฑแบบนี้มีราคาหลักหมื่นนะครับคือครุฑห้าบาทปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับบล็อกแบบพิเศษครับบล็อกนี้นะครับเหรียญจะเป็นทรงกลมๆนะฮะซึ่งจะคล้ายกับนะครับคล้ายกับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเหรียญหนึ่งบาทนั่นเองครับต่ออีกเหรียญหนึ่งนะครับถือว่าเป็นเหรียญกระแสแรงมากๆครับสำหรับใครที่ครอบครองเหรียญนี้อยู่ราคาหลักหมื่นขึ้นแน่นอนนะครับคือเหรียญสองบาทวาระนะครับเป็นปีเยาวชนสากลนั่นเองครับชนิดแบบขัดเงานะครับเหรียญที่มีราคานะครับในส่วนของเหรียญหลักหมื่นนั้นนะครับต้องเป็นเหรียญสองบาทนะครับวาระปีเยาวชนสากลนะครับซึ่งเป็นรูปแบบของการขัดเงาเท่านั้นนะครับเหรียญรุ่นนี้มีอยู่สองแบบมีแบบนิกเกิลนะครับไม่มีราคาครับมาต่อที่เหรียญนี้ครับถือว่าเป็นเหรียญที่กระแสแรงที่สุดนะครับว่ากันว่าจะมีราคาพุ่งสูงถึงหลักล้านก็อาจเป็นไปได้ครับแต่หลักแสนมีแน่นอนคือเหรียญห้าบาทหงส์นะฮะหรือว่าเรือพระที่นั่งสุวรรณหงส์ด้านหลังนั่นเองครับหากท่านสังเกตดีๆนะครับเหรียญรุ่นนี้ถ้าเกิดว่าใครพบเจอนะครับเหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับว่ากันว่าเหรียญนี้เป็นบล็อกตัวอย่างจึงทำให้ราคาสูงนั่นเองครับต่อที่เหรียญนะครับที่เรียกว่าเหรียญห้าบาทพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเป็นหลังครุฑนั่นเองครับทุกคนครับเหรียญห้าบาทตรงเหรียญนี้หากท่านสังเกตที่ด้านหน้านะครับภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับดอเด็กนั้นเป็นตัวโค้งๆสูงๆนั้นเขาเรียกว่าพระเศียรเล็กครับต่อที่เหรียญสุดท้ายนะครับในคลิปนี้ครับต้องบอกว่านะครับทุกคนครับเหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบปีสมเด็จย่านั้นอีกเหรียญหนึ่งที่กระแสแรงนั้นก็ราคาดีมากๆครับจุดข้อสังเกตง่ายๆครับเพียงแค่สังเกตที่หน้าเหรียญนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็สังเกตตัวหนังสือด้านล่างนิดนึงถ้าเขียนว่า ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ราคาหลักหมื่นแน่นอนครับใครมีติดต่อมาที่นี่ได้เลยนะครับนี่คือช่องทางติดต่อ Siam Channel นะครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอเหรียญนะครับที่เราแนะนำในคลิปนี้สามารถแอดไลน์ส่งภาพประเมินราคากับเราได้เลยนะครับ